นายกทักษิณพรุ่งนี้เชิญอาจารย์เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ ง่วงกันยัง ว่าจะร้องเพลงให้ฟังเลยไม่ร้องละไม่ง่วง เพราะถ้าง่วงจะร้องได้ เพราะเสียงชอบแบบมันไม่เพราะนะคะ วันนี้คู่หูไม่มา เพราะคู่หูไปรอพี่น้องที่เสียมเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์หวานไปที่นั่นนะคะ อาจารย์ตุ้มก็เลยต้องฉายเดี่ยว เพราะฉะนั้นอาจจะมีการหลงลืมนะคะ แล้วนึกไม่ออกไม่รู้จะหันไปถามใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องถามพี่น้อง อยากฟังอะไรคะ เงียบเลย ถามว่าอยากฟังเรื่องอะไร ขออยากฟังทุกอย่างที่เป็นอาจารย์ตุ้มพูด วันนี้ทานข้าวอะไรดีกว่านะคะกลับมาเรื่องของเรานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่10นะคะ เป็นวันที่พี่น้องเราถูกฆ่าใช่ไหมคะ ถูกล้อมปราบนะคะ เสร็จแล้วก็มีคนบางคนบางกลุ่มนะคะ ก็ไปใช้สถานที่นะคะ ที่อนุสรณ์สถาน ไปจัดเวทีเสวนานะคะ แล้วก็มีภรรยาของนายร่มเกล้านะคะ ไปอยู่ที่นั่นด้วย อาจารย์ตุ้มก็ยังบอกนะคะ เมื่อวานนี้เรามีเวที ตอนแรกเราจะไปจัดที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ แต่ว่าก็ได้ข่าวว่ามีผู้ตำรวจนะคะ โทรมาบอกกับกลุ่มที่จะจัดบอกว่าอย่ามาจัดที่นี่นะคะ โทรมา3 ครั้ง พวกกลุ่มนี้เขาก็เลย ต้องถอนตัวจากบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็มาจัดกันที่หน้ารัฐสภา ซึ่งอาจารย์ตุ้มว่าดีนะคะ เพราะว่าก็ใกล้ชิดกับคนที่มันสั่งฆ่าพวกเราใช่ไหม นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอเราไปที่นั่นนะคะ เราก็ได้พูดอาจารย์ตุ้มอาจารย์หวานก็มีรายการเวทีที่นี่ความจริงสัญจรที่นั่นเลยนะคะ เราพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น กลับมาถึงประเด็นนี้ค่ะว่า อาจารย์ตุ้มมองว่านะคะ บริเวณอนุสรณ์สถานเนี่ยมันเหมาะสำหรับประชาชนนะที่เขาเสียชีวิตที่เป็นวีรบุรุษวีรสตรีจริงๆนะคะ เสียชีวิตไปเพื่อประเทศชาติ ถ้าทหารถ้าเป็นพวกฮีโร่เนี่ยนะคะ ทหารก็ต้องไปใช้ที่อนุสาวรีย์อะไรของเขาชัยสมรภูมิใช่ไหมไม่น่าจะมาใช้ที่นี่นะคะ แล้วที่สำคัญมากๆเลย คือถ้านายร่มเกล้าไม่มาฆ่านะคะ ประชาชนที่เนี่ยนายร่มเกล้าคงจะไม่โดนปืนนะคะ ของทหารที่มาเข้าข้างพวกเราอ่ะ ใช่ไหมที่มาช่วยพวกเรา ถ้านายร่มเกล้าไม่เสียชีวิตนี่ไม่ได้ว่าเขานะคะ จริงๆไม่อยากให้มีใครตาย แต่ว่าถ้าเขาไม่ตาย เราจะตายมากกว่านั้น นะคะ เพราะนั้นจริงๆ ภรรยาคุณร่มเกล้าเนี่ยนะคะ ก็น่าที่จะ ไปจัดการทำบุญเนี่ยนะคะทำบุญกระดูกอะไรที่วัด หรือไม่ก็ไปในค่ายทหารมากกว่า แต่จะไม่โทษเขานะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่จะจัดมากกว่า คนที่มาจัดเสวนานะคะ เราไปดูรายชื่อนะ ก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มที่มีความฝักใฝ่ต่อพวกอำมาตย์ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มันมีภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ คือมีนายตัวโย่งๆสูงๆอ่ะ ที่เขาคิดว่าเขาเท่มาก เพราะเขาไปเรียนอังกฤษมา ใครอ่ะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะกอไก่อ๋อนะคะเขาใส่เสื้อนะเขาแบบทำเสื้อเรียบร้อยเพราะมันมีการสกรีนชื่อเสื้อใช่ไหมคะแปลว่าเขาได้ทำมาอย่างแบบเตรียมการมานะคะเขาบอกคล้ายๆมีคำพูดจันตุ้มจำไม่ได้ชัดเจนนะคะแต่ว่าความหมายมันก็คือว่า อะไรคนที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็อย่าให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะคะอาจารย์ตุ้มจะต้องถามเขากลับไปก็พวกมึงอย่ามาฆ่าสิวะมันก็จะไม่เกิดขึ้นใช่ไหม ใช่เปล่านะคะที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรล่ะก็เพราะตัวเองอะนะคะแล้วยังไม่รู้จักตัวเองอีกแล้วมีหน้ามาใส่เสื้อแบบนี้นะคะอาจารย์ตุ้มไม่เข้าใจนะว่าเขาคิดยังไงของเขา หน้าไหว้หลังหลอกนะคะนอกจากคำพวกนี้น่าจะมีคำอื่นอีกนะคะก็ไม่เข้าใจเขานะคะแต่เขาก็ได้ทำแล้วนะคะพวกเราก็จัด เวทีที่รัฐสภาก็มีการร้องเพลงซึ่งถ้าใครไปเขมรนะคะก็จะได้ฟังนักร้องที่เขาร้องนะคะเพราะมากเพลงหลายเพลงเพราะมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเพลงการต่อสู้ของพวกเราทั้งนั้นนะคะแล้วคราวนี้เมื่อกี้ฟังท่านนายกทักษิณท่านพูดถึงว่าการปรองดองนะคะแล้วท่านก็เป็นคนที่มีหัวใจสีแดงอย่างแท้จริงนะคะท่านรักพี่น้องทุกคนแล้วท่านสัญญากับพวกเราว่าถ้าท่านได้กลับเมืองไทยนะคะท่านจะกลับมาเยี่ยมทุกคนนะคะแปลว่าท่านจะต้องใช้เวลาทั้งหมดอาจจะเป็น10 ปีนะคะเยี่ยมทุกหมู่บ้านนะคะท่านก็ยินดีจะทำนะเดี๋ยวต้องบอกท่านนายกนะคะถ้าใครไปเจอท่านนายกนะต้องเตือนท่านนะคะว่าท่านได้ให้คำมั่นสัญญาแบบนี้เนี่ยพี่น้องเราเอาจริง นะคะเอาจริงใช่ไหม นะคะต้องบอกท่านนายกนะว่าอย่าลืมคำมั่นสัญญาเป็นอันขาดนะคะว่าท่านจะไปเยี่ยมทุกหมู่บ้านนะคะ ท่านนายกพูดถึงการปรองดองเนี่ยนะคะเจนตุ้มเป็นกังวลอยู่นิดนึงค่ะคือท่านลืมพูดเรื่องการเอาความจริงออกมานะคะซึ่งเจนตุ้มเรียนมาโดยตรงเกี่ยวกับการปรองดองนะคะเรียนเรื่องกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์มานะคะในการปรองดองไม่ว่าที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาหรือที่ไหนก็ตามที่เขาปรองดองกันนะคะถึงแม้ฝ่ายหนึ่งจะถูกจับไปก่อนและในที่สุดเขาออกมาหาเสียงเขาชนะเลือกตั้งจนในที่สุดเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะคะเนลสันแมนเดลาเนี่ยแต่ถามถึงกระบวนการที่เกิดขึ้นได้มีการค้นหาความจริงค่ะคือสังคมมันไม่มีความสงบเพราะว่าต่างคนต่างเข้าใจในแบบของตัวเองไงนะคะอย่าลืมว่าเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตลอดเวลาที่ผ่านมา 5-6 ปีนี้พวกเราถูกใส่ร้ายตลอดเวลาเลยทั้งที่คนเสื้อแดงเนี่ยนะคะเป็นคนที่รักประชาธิปไตยรักความยุติธรรมแล้วเราก็ออกมานะคะต่อสู้เพื่อสองสิ่งนี้นะคะท่านนายกทักษิณเนี่ยเป็นผลพลอยได้ค่ะเราไม่ได้สู้เพื่อท่านโดยตรงถึงแม้ในใจจะแบบนิดๆนะว่าสู้เพื่อท่านนะแต่ว่าเราต้องพูดว่านะคะเราสู้เพื่อความยุติธรรมและประชาธิปไตยเพราะท่านนายกเป็นผลพลอยได้ถ้าเรามีความยุติธรรมแล้วนะคะแน่นอนที่สุดนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าไอ้พรรคแมงสาบจะบอกว่านายกของเราคือนักโทษชายนะคะอาจารย์ตุ้มเน้นเลยนะคะว่าท่านไม่ใช่ค่ะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านทำผิด การบัญญัติกฎหมายที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ความผิดในตัวเองเป็นความผิดเพราะว่ากฎหมายบอกว่าผิดนะคะกฎหมายบอกว่าผิดที่ว่านี้ก็คือกลุ่มคมช.นะคะคตส.บอกว่าผิดรวมถึงนะคะศาลรัฐธรรมนูญศาลอาญาแผนกคดีอาญาสำหรับนักการเมืองเนี่ยนะคะบอกว่าผิดเท่านั้นเองนะมันเป็นความผิดซึ่งไม่ใช่ความผิดในตัวเองนะตามอาชญาวิทยานะคะกลุ่มนี้ไม่ใช่อาชญากร ไม่เหมือนกับคนที่สั่งฆ่าประชาชนค่ะอันนี้แหละค่ะเป็นความผิดในตัวเองค่ะเราถือว่าเป็นอาชญากรอย่างชัดเจนค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะว่าใครเนี่ยอาจารย์ตุ้มเนี่ยเสียดายค่ะไม่ได้ไปนั่งอยู่ในรัฐสภาถ้าได้ไปนั่งเป็นสสที่นั่นนะซึ่งจริงๆแล้วนะคะว่าจะขออนุญาตคราวหน้าขอลงด้วยคนเถอะ นะคะช่วยเชียร์ด้วยใครมาจากกรุงเทพคะที่นี่ กรุงเทพนะช่วยเชียร์อาจารย์ตุ้มด้วยนะคะเพราะว่าอาจารย์ตุ้มอยากพูดแบบคันปากมากเลยนะคะอยากบอกมันน่ะ น้องลง เพราะว่ามันอยากพูดนะคะแต่ไม่มีโอกาสพูดนอกสภามันไม่มันนะอย่างหนึ่งนะคะเวลาพูดอะไรแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายการที่นี่ความจริงก็ตามนะคะหรือไปตามเวทีต่างๆเวทีตากสินก็ไปนะคะเวทีนู้นเวทีนี้เชิญไปตลอดนะคะแต่ว่าก็พูดให้กับคนเสื้อแดงฟังอะนะคะคนสีอื่นเขาไม่เคยฟังอาจารย์ตุ้มนะคะเพราะฉะนั้นนะมีหนเดียวที่เคยฟังเพราะว่าพี่น้องคงจำได้นะคะที่อาจารย์จัดรายการแล้วก็มีคนเสื้อเหลืองโทรมาด่าจำได้ไหม นะคะโทรมาด่าอาจารย์ตุ้มว่าเวลาพูดนะไม่ต้องทำตาโตนะอาจารย์ก็บอกพอดีตามันโตเองค่ะ คือเกิดมาตามันโตอ่ะน้ำมันโตเองอ่ะนะคะก็ตกใจแต่ก็ตกใจพอสมควรนะคะตอนนั้นคิดว่า ขอบคุณค่ะ <laughs> นะคะตอนแรกก็ตัดสินใจว่าเอ้ยเราหยุดพูดดีกว่าเพราะว่าไม่เคยโดนด่าแบบนี้นะคะคือเคยแต่ด่าคนอื่นใช่ไหมพอโดนบ้างโอ้โหตกใจมากเลยนะคะอย่างวันนั้นออกรายการเล่าให้พี่น้องฟังนะคะว่าเจอนักลูกศิษย์ ซึ่งมันเป็นพรรคปชปไง แล้วลูกศิษย์มันสวนกลับมาปั๊บโอ้โหอาจารย์เป็นงงเพราะอาจารย์ไม่เคยคิดว่าลูกศิษย์จะล้างครูไงนะคะก็เลยบอกเราก็ใช้วิธีการเสียงดังอย่างเดียวค่ะไม่พูดได้แล้ว <laughs> แล้วก็เดินหนีนะคะมันก็ตามมาบอกว่าอาจารย์อย่าลืมนะว่าอาจารย์รับเงินเดือนอาจารย์ก็หันกลับไปก็รับด้วยกันทุกคนอ่ะไม่พูดได้แล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะ คือมันไม่ได้ตั้งตัวไงว่าจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะแต่เรื่องอื่นอาจารย์ตุ้มได้เตรียมตัวตลอดนะเพราะว่ามีคนบอกไว้ว่าถ้าเดินไปไหนเพราะชอบไปไหนคนเดียวนะคะบางทีก็มีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งอะไรนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าถ้ามีคนเสื้อเหลืองเข้ามาด่า จะต้องทำตัวให้ถูกต้องอาจารย์เตรียมตัวเตรียมพร้อมค่ะแต่ยังไม่เคยเตรียมพร้อมว่าถ้ามีลูกศิษย์มาด่าอาจารย์จะพูดยังไงอันนี้ไม่ได้เตรียมตัวเพราะฉะนั้นพูดไม่เป็นนะคะทำอะไรก็ตามมักจะเตรียมก่อนนะคะเอากลับมาประเด็นของเรานะคะเนลสันแมนเดลาก็มีการเอาความจริงออกมาก่อนนะคะเพราะว่าขณะนี้คนเสื้อแดงเนี่ยถูกคนอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าเราเป็นศัตรูของชาติศัตรูของแผ่นดินนะคะถ้าความจริงไม่ปรากฏ ต่อให้มีการปรองดองมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันเกลียดเราเข้าใจไหม ไม่เราไม่เกลียดเราเฉยๆเพียงแต่เราไม่อยากเห็นหน้านะคะเราไม่เกลียดค่ะเราคนดีคนเสื้อแดงเป็นคนดีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการให้มีความจริงอาจารย์ตุ้มเนี่ยพูดออกรายการตลอดเวลาว่าขอเถอะนะคะรัฐบาลช่วยทำคลิปอะไรออกมาได้ไหมโชว์ด้วยภาพนะไม่ต้องพูดก็ได้แต่ให้มันเป็น sequence ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรให้คนในสังคมได้เห็นบังคับให้มันถ่ายทอดเลยนะคะทำเป็นรายการรวมการเฉพาะกิจบ้าง ใช่ไหมนะคะให้ดูซิว่าคนเสื้อแดงมันเป็นยังไงนะคะเพราะอาจารย์ตุ้มแน่ใจนะแม้แต่ช่อง 11 นะคะมีคนเสื้อแดงทำงานอยู่นั้นเยอะ เขาได้เทปบันทึกภาพไว้หมดแล้วนะคะเขาจะซ่อนเอาไว้ ถ้าเขาเอาออกมาไงนะคะเปิดเผยให้ทุกคนเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ <coughs> พวกเรานะคะก็คงจะหลุดจากคำว่าเป็นศัตรูของชาตินะคะพวกเราก็จะกลายเป็นคนที่มีบุญคุณต่อชาตินะคะคนที่รักชาติเสียสละเพื่อชาติมากกว่านะคะตอนนี้ก็เรียกร้องอยู่เพราะฉะนั้นนะคะ <coughs> เนลสันแมนเดลาเขาต้องเอาความจริงออกมาก่อน เมื่อความจริงมาแล้วนะคะแน่นอนที่สุดความปลองดองมันจะเกิดขึ้นเองนะคะเพราะว่าคนก็จะเริ่มมองในทางที่ดี เสียงแย่แล้วค่ะ ก็จะพูดได้แค่นี้แล้วกันนะเพราะว่าเก็บไว้ดูทางทีวีแล้วกันดีไหม ร้องเพลงไม่ได้แล้วเสียใจนะคะ <coughs> แต่วันนี้นะคะเป็นวันตุ้มโฮมทำให้อาจารย์ตุ้มต้องมาที่นี่ เพราะว่าเป็นตุ้มโฮมตุ้มโฮมหมายถึงบ้านของตุ้มนี่ นะคะ บอกหน่อยนะคะว่าเนี่ยตอนหนองคายโฆษณานะแล้วบอกตุ้มโฮมตุ้มโฮมคนกรุงเทพนะคะเขาไม่รู้ว่าตุ้มโฮมแปลว่าอะไร พอมาถึงโอ๊ยทำไมมีคำว่าตุ้มโฮมจริงๆด้วยนะคะก็เลยถามพี่น้องบอกเป็นการรวมกลุ่มอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าอาจารย์ตุ้มขออนุญาตเหมาค่ะเพราะว่าเป็นบ้านของตุ้มนะคะเพราะนั้นตุ้มต้องมานะคะ ไว้เจอกับอาจารย์ตุ้มค่ะรายการที่นี่ความจริงนะคะวันจันทร์วันอังคารค่ะหลังรายการชูธงค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากแล้วก็ขอบคุณในน้ำใจไมตรีนะคะแล้วก็ความอบอุ่นที่ได้รับนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมาถ่ายรูปด้วยนะคะคนที่มีกล้องอะไรก็มาถ่ายรูปด้วย จะช่วยพี่น้องจะร่วมกันนะคะสู้นะคะเพื่อจะเอาประชาธิปไตยและความเป็นธรรมกลับคืนมาให้ได้ค่ะไม่มีวันถอยค่ะสู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ